สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ เช้าวันนี้ก็ จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปทำบุญ ขอพรนะฮะหลวงพ่อโสธร นะที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะฮะ เราออกเดินทางตอนแปดโมงเช้านะฮะ โดยใช้เส้นถนนสุขุมวิทนะฮะแล้วก็ นะบางนาตราดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะเดินทางไปด้วยกันนะครับ แปดเนี่ยก็อย่าไปเหยาะ อย่าไปแข่ง
เดี๋ยวมันจะเบียดเหรอ
อืม ตรงอย่างเดียว จนไปถึงนู่นแหละบางนา แยกบางนาเลี้ยวซ้าย ตรงไปก็จะเป็นสำโรงถ้าไปบางนาเอถึงสี่แยกบางนาตรงไป ที่สมัยก่อนที่ปูเล็กเขาอยู่ เป็นครั้งแรกที่ได้มาถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะฮะคุณผู้ชมอยู่กรุงเทพมานะเกือบสามสิบปีไม่เคยมาแถวนี้เลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแปดริ้วแล้วนะฮะ กลับรถกลับรถ ฉะเชิงเทรานะครับ ไปหาอะไรกินอร่อยอร่อย แจ็คพอต เอฟ ซี มาถึงร้านปิดนะฮะ โอ้ยสงสัยเขามีแววว่าเขาจะถูกหวยนะเขาหยุดไปใช้เงินหรือเปล่า โอ้อ่ะเดี๋ยว search หาร้านใหม่นะคุณผู้ชม โอ้ สาจะมาร้านดังของแปดริ้วสักหน่อยนะ ตอนนี้ก็เจอร้านที่อยากกินแล้วนะฮะร้านที่สองนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิริโชคนะฮะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรนะเมืองฉะเชิงเทรานะฮะ สังเกตง่ายๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไปะ อ๋อนี่นะฮะกระบอกใส่นะครับเวลาสั่งกลับบ้านนะฮะ นะฮะก็เป็นร้านที่รีวิวเยอะมากนะฮะเราก็ตามรีวิวมานะฮะคุณผู้ชมนะ ร้านเปิดนานหรือยังฮะ
จะห้าสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โห เอฟ ซี จะห้าสิบปีแล้วนะฮะ เห็นวัตถุดิบแต่ละอย่างเนี่ย น่าทานมากๆ <laughs> อาม่าบอกกินมาตั้งแต่สาวยันแก่ อาม่าเป็นคนที่นี่เหรอฮะ
เป็นคนแปดริ้ว
เป็นคนแปดริ้วเลยนะฮะ
อันนี้เกาเหลาโฟยาค่ะ
นี่คือเกาเหลาเย็นตาโฟรัว เมนูก็นะสี่สิบห้าสิบบาทนะฮะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะฮะก็ยังมีนะฮะ หลายอย่างนะที่นะสามารถซื้อกลับบ้านไปเป็นของฝากได้นะมะม่วงกวนมะม่วง หิมพานต์นะฮะหมูหยองหมูฝอยนะครับ แล้วก็กระยาศาสตร์ด้วยนะฮะ ระดับโอท็อปนะฮะ บรรยากาศในร้านโล่งโปร่งสบายนะฮะ อันนี้เป็น เย็นตาโฟแห้งนะฮะที่เสือสั่ง เส้นใหญ่นะฮะ นี่ ข้าวก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะดูเอาแซ่บหรือไม่แซ่บนะฮะ
ได้ค่ะ
ก็เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะฮะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะฮะ
I was sitting at a cafe, staring out the window, dreaming of a love like fire. Every moment, let me.
To something, but I never could get higher.
ตอนนี้เราก็มองเห็นนะฮะ บริเวณ รั้วของวัดโสธร วราวรารามวรวิหาร วัดโสธรวรารามวรวิหารนะฮะ
Always said, remember, do
พี่ก็จะถ่าย
สี่ร้อยห้าสิบ
ชื่อร้านก็มีนะ แม่จุ
ทำไมการมาไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรต้องใช้ไข่ต้มด้วยครับพี่
อ๋อ เขา ใช้ไข่ต้มมานานแล้วค่ะ เขาบนกันสำเร็จอ่ะ
อืม ครับ
อ่าเขาบนกันสำเร็จเขาก็เลยมาแก้บน ไข่ร้อยใบสองร้อยใบ ถ้าเรื่องใหญ่ก็พันใบ
อ๋อ
อ่ามีเป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นก็เคยมี
มีมี
อ๋อ
ตอนตอนโควิดเป็นแสนนะพี่แบบพวกบริษัท เออเขาแบบว่าอยากให้ โควิดหายจาก
ครับ
บริษัทเป็นแสนฟองเลยหลวงพ่อโอ้โห
อืม อืม
เป็นตั้งตั้งเลยอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการบูรณะนะฮะ ใครที่เคยมานะก็จะเห็นว่ามีเจดีย์สีขาวนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นมหาวิหารหลวงพ่อโสธรนะฮะ ใครอยากได้รองเท้าใหม่นะฮะ <laughs> มาเลือกเอานะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้ม ผลไม้ เครื่องดื่ม และอาหารคาวหวานทุกชนิดมาถวายขอพรและแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร
นะเวลาเราจะมาไหว้นะฮะก็ต้องมารับบัตรนะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ในห้องนะฮะ
ให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับทางวัดได้อนุญาตให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้ว
ห้ามมีการนำไข่ไปไว้ นะฮะไปวางไว้ที่ห้องโถงนะฮะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัด ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ
วางดอกไม้นะฮะแล้วก็ธูปเทียนส่วนแผ่นทองนี้เราต้องแกะออกนะฮะ ท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลนะฮะมาทางอาคารนี้นะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคนะฮะคุณผู้ชม นะข้างหลังนี้ก็จะเป็นนะฮะร้านขายของฝากนะคุณผู้ชมนะเยอะแยะไปหมดเลยนะของกินของที่ระลึกนะของใช้นะฮะ ผลิตภัณฑ์โอท็อปจักสานนะฮะอ่ะ นะได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะฮะอ้าวมีอะไรเนี่ย แม่ค้าคนสวย ซื้อเรียบร้อยแล้ว นะฮะลูกสาวซื้อแล้ว มาด้วยกัน
พี่คะอย่าลืม
แม่ค้าขายอะไรทางนี้
ซื้อนั่นก่อน
ซื้อแล้ว <laughs> ทางนี้ขายอะไรจ๊ะ
มีหอยนะ มีหลายอย่างเนี่ยเอา เนี่ย มีหนมเปี๊ยะมีข้าวตังมีแคบหมู
นมเปี๊ยะไข่เค็มลาวา
ได้เอาไหนจ๊ะ
โอ้แคบหมูก็มี
อ๋อนี่ร้อยเดียวนี่ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียวแล้วแคบหมูเท่าไหร่
สองถุงร้อยถุงละห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ถุงละแปดสิบ
อ๋อเอาเอาแคบหมูครับ
เอาแบบไหนจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวสแกนเงินก่อนอ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ